สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับคุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมเสมอนะครับขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจเนาะ โอเคครับวันนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของร้านอาหารชื่อว่าสะพานโยงจส1279นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยผมมาอ่านแรนดอมนะครับแรนดอมที่245แล้วก็ มีพลังงานแปลกๆบางอย่างที่รู้สึกว่าอยากจะมาอ่านในหัวข้อนี้นะครับใครที่ ยังไม่ได้ฟังแรนดอม245ลองไปฟังแรนดอมนั้นก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาฟังหัวข้อนี้นะครับวันนี้ผมจะอ่านไพ่ในหัวข้อที่ว่า เรื่องอะไรที่คุณควรปลดล็อกเพื่อพลิกชีวิตตัวเองหรือควรปลดควรปล่อยเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของตัวเองมาดูว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะครับวันนี้จะให้เลือกกองไพ่3กองด้วยกันเนาะ โอเคอ่ะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับอาจจะดูแปลกๆนิดนึงกับเรื่องของการปลดล็อกเรื่องอะไรที่คุณติดค้างแล้วควรปลดล็อกเพื่อพลิกและเพื่อเปลี่ยนชีวิตของคุณในบรรดาทุกคนไม่ว่าคุณเข้ามาฟัง ในเรื่องอะไรนะครับวันนี้มีไพ่3กองด้วยกันกองแรกคือลังทาโร่สำหรับที่1เนาะ สำหรับที่2เป็นไพ่นี่นะครับ Stay Cat สีดำสุดท้ายจะเป็นไพ่ After สำหรับสีม่วงนี่นะครับ ขออนุญาตเรียกแบบนี้แล้วกันเนาะ มีไพ่อยู่3สำรับนี้ให้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาฟังว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเลือกสำหรับไพ่ของตัวเองเนาะแล้วมาดูกันว่าเรื่องอะไรที่คุณควรปลดควรปล่อยควรทิ้งควรยุติเรื่องนั้นหรือควรตัดขาดจากเรื่องนั้นแล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นหรือดวงจิตวิญญาณหรือวิธีคิดของคุณดีขึ้นนะครับขออนุญาตพูดแบบนี้นะอ่ะมี3สำรับด้วยกันเลือกครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1หรือไพ่ลังทาโร่สำหรับนี้นะครับ ขออนุญาตเช็คพลังงาน6ใบรวมไพ่ใต้สำรับบอกว่าคุณเลือกไพ่ถูกกองไหมมาดูกันว่า พลังงานของคนกองนี้นะครับพลังงานคุณเป็นยังไงแล้วก็คุณติดเรื่องอะไรอยู่เนาะแล้วมันจะต้องปลดล็อกหรือต้องเปลี่ยนแปลงแบบไหนยังไงนะครับโอเคมา ขออนุญาตเช็คพลังงานของคนกองที่1ครับ คุณได้ไพ่7ดาบ เดี๋ยวนะ7ดาบ Emperor 8ไม้ The Fool พลังงานแปลกมากเลย Justice ใต้สำรับเป็นไพ่ The Sun คือพลังงานของคนคนนี้ที่ผมจับได้ถ้าคุณมาเลือกไพ่คนนี้นี่เป็นไพ่ของคุณนะครับเขาบอกว่า คุณต้องเป็นคนที่แอบ พื้นฐานของคนกองนี้ ผมไม่รู้ว่ามันแอบอะไรเนาะมันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องแอบตลอดไปเลยแอบทำแอบผู้ใหญ่แอบมันจะเป็นการแอบอะแอบเป็นอิสระบางอย่างแอบเป็นตัวเองบางอย่างกับกฎเกณฑ์หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณมันมีไพ่ของ Emperor กับ Justice ขึ้นเป็นกฎระเบียบเป็นข้อบังคับเป็นอะไรที่มันมีกรอบบางอย่างแล้วกันขออนุญาตพูดเป็นพลังงานรวมๆมีกรอบบางอย่างนะครับที่เป็นกรอบที่ทำให้ตัวคุณจะต้องแบบ ต้องเป็นตัวเองไม่ได้ต้องอยู่ในทิศทางที่มันแบบ จะต้องแอบทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นอิสระของตัวเองเช่นนะยกตัวอย่างเนาะเคสง่ายสุดเลยก็คือ สมมุติว่าคุณอยากเรียนอยากศึกษาอยากทำอะไรก็แล้วแต่ ของตัวเองใช่ปะแต่ว่าคุณอาจจะทำสิ่งนั้นไม่ได้เพราะว่าด้วยครอบครัวด้วยพ่อแม่ด้วยสังคมบางอย่างมันทำให้คุณต้องเป็นแบบนี้มีทิศทางของกรอบในชีวิตที่มันชัดมากๆแล้วคุณดิ้นออกจากกรอบนี้ไม่ได้ถ้าคุณจะทำอะไรที่มันเป็นตัวเองมากๆหรือเป็นสิ่งที่เป็นความสุขมากๆคุณต้องแอบทำและต้องไปทำไม่ให้ผู้ใหญ่เห็นไม่ให้สังคมที่คุณอยู่หรือสิ่งคนที่คุณเป็นเห็นน่ะมันมีหน้ามีตาเห็นสิ่งบางอย่างที่ มันฉาบคุณไว้อะแล้วคุณไม่สามารถเป็นตัวเองหรือมีความสุขในรูปแบบของตัวเองได้อะอันที่คุณพลังงานคุณดีนะ The Sun นะพลังงานคุณแบบเป็นพลังงานที่สดใสมีความสุขแต่บางทีไอ้ความสุขตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่กรอบหรือสิ่งที่เขาจัดวางเอาไว้เพื่อคุณแล้วคุณก็อยู่ในพลังงานนี้ต้องอดทนอยู่ในสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่พลังงานตรงกับไพ่กองที่1นะครับ ลองดูว่าเขาอยากให้คุณปลดล็อกหรือต้องแก้ไขแบบไหนยังไงเนาะแต่ว่า สิ่งที่ชัดมากคนคนนี้คือมันมีกรอบอะไรบางอย่างมีพลังงานเช่นผู้ใหญ่ครอบครัวตระกูลอะไรบางอย่างที่มันครอบคุณไว้ให้มันต้องเป็นลักษณะอย่างนี้แต่ว่าคุณทำอะไรบางอย่างแบบในตรงนั้นไม่มีความสุขคุณเราต้องแอบทำความสุขบางอย่างเสมอเสมอเลยถ้าเป็นกองของคุณแล้วมันเป็นการแอบอะคุณจะเป็นตัวเองได้ไม่สุดอะมันต้องมีการปกปิดมีการทำอะไรบางอย่างที่ผู้ใหญ่หรือครอบครัวรู้ไม่ได้อะผมไม่รู้ว่าทำไมนะครับถ้าเกิดพลังงานมันตรงประมาณนี้ลองฟังดูว่าเป็นของคุณหรือเปล่านะลัคนาราศีหรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณสำหรับคนกองที่1นะครับจะมีธาตุลมกุลเมถุนตุลเนาะลัคนาราศีเมษนะครับแล้วก็มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับลัคนาราศีตุลคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะ เป็นพลังงานของการต้องทำอะไรแบบปกปิดอะตลอดเวลาเปิดเผยให้ใครรู้ไม่ได้แล้วเปิดรู้เป็นมีปัญหาแน่ๆอะไรแบบนี้นะแล้วก็มีเลขที่เกี่ยวข้องนะ7 4 8 0 9แล้วก็14ลองดูว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณตรงไหนแล้วต้องปลดล็อกหรือแก้ไขแบบไหนยังไงมาฟังกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในทุกครั้งที่ผมพูดหลังจากนี้เลยนะครับเพราะว่าจะเป็นการสื่อสารระหว่างผมไพ่เท่านั้นนะครับ หากพูดอะไรใดๆออกไปทำให้คุณรู้สึกสับสนหรือรู้สึกว่าหาคำตอบไม่ได้เนาะ ก็วางไว้ตรงนี้นะครับผมมาตั้งใจอ่านเริ่มนะ คนกองที่1ต้องปลดล็อกยังไงกับทิศทางชีวิตที่เป็นอยู่ Devil นะ Devil ขึ้นใบแรกแล้วมันแฟดออกมาเองมันแปลว่าคนกองนี้นะครับมีวิบากกรรมมีพันธสัญญามีข้อผูกมัดบางอย่าง ที่มันทำให้เกิดเหตุการณ์นี้นะครับไพ่ Devil นะมาดูก่อน Devil 9ถ้วยนะครับ จะปลดล็อกยังไงเนี่ย Emperor ขึ้นอีกแล้ว Emperor ขึ้นเสมอเสมอเลย เดี๋ยวนะ Empress Emperor ขึ้นไพ่บิดามารดาขึ้นคู่กันเลย Emperor Empress อะคนที่ปกป้องคุ้มครองพ่อแม่ของคุณนะครับ เนี่ย The Fool เขาบอกว่าคนคนนี้ต้องปลดล็อกที่คนที่มีอิทธิพลกับคุณบารมีคุณพ่อคุณแม่อะไรบางสิ่งบางอย่างจะช่วยเหลือคุณได้เนาะ พันธกรรมหรือสิ่งที่มันผูกมัดหรือมันไม่ได้ปลดล็อกของคนนี้มีอิทธิพลเกี่ยวกับคนที่คุ้มครองดวงชะตาหรือคนที่ดูแลคุณคนที่เป็นคนที่มีให้กำเนิดคุณคนคนนี้คนให้กำเนิดคนที่ให้ชีวิตคนที่ให้ทิศทางชีวิต ของการเป็นอยู่ของคุณน่ะคุณต้องไปปลดล็อกพันธสัญญากรรมกับเขาในเรื่องนี้หมายความว่า ถ้าคุณอยากจะได้อิสรภาพอยากได้ความเป็นตัวเองอยากมีชีวิตที่มันโฟล์มากขึ้นคุณต้องทำดีกับบุคคลสองบุคคลที่เป็นคนให้กำเนิดคุณคนกองแรกเนาะ Emperor Empress นะครับชีวิตคุณจะดีได้คุณจะไปต่อได้คุณจะมีความสุขได้อยู่ที่ผู้ให้กำเนิดคุณ Devil ขึ้น Strength 3ไม้กับ9ถ้วยนะครับ Emperor กับไพ่9เหรียญ โห Empress กับ Judgment โห9ดาบกับ The Fool King of Pentacle คนกองที่1นะครับ ขอพูดคำพูดแรกก่อน King of Pentacle เนี่ยมันเป็นว่ามันแปลว่าเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของการเงินเรื่องของบุญใหญ่เรื่องของการบวชพระ หรือเรื่องของการอนุโมทนาบุญใหญ่ๆ มีผลทำให้คุณปลดล็อกได้เช่นกัน ใครมาเลือกไพ่กองที่1แล้วบิดามารดาหรือคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่แล้วเนาะถ้าไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้วนะให้คุณทำบุญใหญ่และกรวดน้ำอนุโมทนาบุญส่งบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ของคุณแต่ถ้าใครที่พ่อแม่ยังอยู่นะครับให้ทำบุญหรือให้เงินให้ทองหรือให้ความสุขสบายบางอย่างให้กับพ่อแม่คุณคนกองที่1นะมาทำให้ชีวิตของคุณปลดล็อกได้ดีขึ้นคุณจะทำอะไรได้เป็นอิสระมากขึ้นไม่ต้องเป็นที่2รองใครไม่ต้องอยู่ภายใต้เงาของใครทำอะไรก็จะเป็นที่1ได้จริงๆแล้วพื้นฐานของตรงนี้ดีอยู่แล้วแต่แค่มันมี สมมุติว่าคุณเป็นแสงสว่างแสงหนึ่งเนาะมันมีอะไรบางอย่างมาปิดแสงคุณไว้เท่านั้นเองซึ่งแสงนี้มันแก้ได้ถึงมันเป็น Devil ขึ้นเกิด Strength นั่นคือมันเป็นกรรมที่ติดตัวมานานเป็นกรรมที่ผูกพันคุณมานานแต่ว่าด้วยทิศทางของกระแสบุญตรงนี้มันสามารถช่วยเหลือคุณได้แล้วผมย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ Empress Emperor เป็นไพ่บิดามารดาไม่มีใครดีกับคุณไม่มีใครที่มีอิทธิพลกับคุณหรือส่งผลกับคุณ ได้รุนแรงเท่ากับบิดามารดาถ้าคุณมีติดพันธะอะไรกับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครนะครับ เขาไม่มีทาง มาทำอะไรกับคุณได้หรือไม่มีทางเปลี่ยนชีวิตคุณได้คนที่สามารถเปลี่ยนชีวิตมีอิทธิพลมีเอฟเฟกต์กับคุณมากที่สุดคือบิดามารดาของคุณเท่านั้นดังนั้นถ้าคุณไปผูกจิตผูกพันอะไรกับใครที่ไม่ใช่พ่อแม่ของคุณเนาะอย่าไปผูกพันกับเขาให้คุณเอาจิตของคุณไปผูกพันหรือดูแลหรืออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคุณแม่คุณจะดีมากกว่านะครับสำหรับจิตนี้สำหรับพลังงานตรงนี้นะใช้วิจารณญาณนะ แล้วก็ไพ่สามไม้ขึ้น9ถ้วยนะครับอันนี้มันมีความรู้สึกเข้ามาเนาะ ขอ make sure ก่อน Hierophant ขึ้นโอเค คนกองนี้นะครับถ้าสมมติว่า คุณได้อยู่ใกล้ ให้ไปหาวัดที่ติดน้ำสถานที่ที่ติดน้ำ Hierophant มันเป็นไพ่พระแล้วมันขึ้นกับกระแสน้ำหมายความว่าให้คุณ หยิบน้ำมาขวดหนึ่งก็ได้หยิบน้ำมาขวดหนึ่งแก้วหนึ่งอะไรก็แต่นะครับ ให้เอาน้ำที่คุณเอามาน้ำสะอาดอะเทลงดินเนาะเทลงดินหรือเทลงแม่น้ำก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำเป็นกระแสน้ำเป็นลำคลองเป็นอะไรเงี้ยคุณเทลงน้ำแล้วคุณบอกว่าพันธกรรมใดๆที่คุณผูกพันเกี่ยวพันหรือทำให้ใครผูกจิตผูกใจหรือติดค้างอะไรกับคุณคุณอโหสิกรรมและปลดล็อกกรรมตรงนั้นหมดทุกอย่าง แม้ว่าคุณเป็นใครนะครับแล้วขอหลุดพ้นจากวิบากกรรมคันสัญญาต่างนานาและไม่โกรธไม่เคืองอะไรใครทั้งสิ้นอโหสิกรรมทุกอย่างทั้งหมดไปกับกระแสน้ำให้พระแม่ธรณีเป็นพยานเพื่อปลดล็อกคุณทุกอย่างซะแต่คนกองนี้ยืนยันคำหนึ่งว่าชีวิตคุณจะปลดล็อกก็ดีขึ้นมากๆต้องอยู่ที่บิดามารดาของคุณนะครับการล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ของคุณก็มีผลมากๆซึ่งผลมันดีกับคุณด้วย Judgment ขึ้นกับ Empress หมายความว่าคนกองนี้เป็นคนที่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแล้วมันขึ้นเร็วหมายถึงว่าทำดีก็จะเกิดเร็วทำชั่วก็จะเกิดเร็วกับคุณเหมือนกัน Judgment ขึ้น Empress เลยแล้วก็ไพ่ The Fool กับ9ดาบเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกพัวพันคุณปลดล็อกมันให้ได้นะพอคุณปลดล็อกมันได้คุณเคลมได้คุณเชื่อในกระแสบุญนี้และสิ่งที่ทำตรงนี้มันจะปลดล็อกตัวคุณแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาไปเองนะครับผมขอเปิดเพิ่มเติมขอดูไพ่ ชุดนี้ดีกว่า วจนะสุภาษิตเป็นไพ่คำอำเภอไทยเนาะเขาจะบอกอะไรกับคนกองที่หนึ่งขอสัก3ใบนะครับ น้ำท่วมปากอะไรที่คุณไม่กล้าพูดอะไรที่คุณไม่เคยบอกอะไรที่คุณไม่เคยแสดงมันออกมาให้คุณพูดให้คุณแสดงให้คุณกล้าเอ่ยมันออกมาว่ามันมีอะไรที่ค้างคาติดค้างอยู่ในใจให้คุณกล้าพูดสิ่งนั้นออกมาระบายมันออกมานะครับแล้วก็ปลดปล่อยมันซะ อย่าแบกทุกอย่างไว้กับตัวเองหมดอย่าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเราผิดเพียงคนเดียวมันไม่ใช่แบบนั้นทุกอย่างมีทั้งเหตุการณ์มีทุกสิ่งที่ทำให้เราเกิดเหตุการณ์นี้ทุกอย่างมันหล่อหลอมให้เราตัดสินใจแบบนั้นก็ได้นะครับดังนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วอะไรที่มันค้างคาอยู่ปลดล็อกมันซะด้วยคำพูดและวาจา เนี่ยอย่าผัดวันประกันพรุ่งกับสิ่งที่ผมแนะนำนะครับถ้าคุณรู้ว่าคุณมีสิ่งอะไรที่ติดค้างอะไรกับใครอยู่โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ย้ำนะคุณพ่อคุณแม่หรือความรักอะไรก็แล้วแต่ติดค้างอะไรใครอยู่นะครับอโหสิกรรมปลดล็อกผ่อนผันซะมันจะได้จบและตัดขาดกันจะได้เกิดใหม่จะได้เป็นคนใหม่จะได้ปลดล็อกชีวิตได้คนคนนี้จะได้ไม่ต้องไปทำงานหรือไม่ต้องอยู่ภายใต้เงาของการแอบทำอะไรที่เป็นตัวเองเสมอๆมันจะได้หลุดพ้นจากสิ่งนี้ซะนะครับเพราะอดีตอ่ะคุณเคยทำผิดกับคนที่มีบารมีมากๆคนที่มีอิทธิพลมากๆกว่าคุณแล้วทำให้ตัวคุณต้องแอบตลอดเวลาดังนั้นการทำผิดดังนั้นคุณต้องรู้ว่าคุณทำผิดอะไรแล้วคุณต้องขออโหสิกรรมกับคนที่มีบารมีหรือคนที่ดูแลคุณเท่านั้นดังนั้นถ้าคุณติดค้างกับคนที่มีบารมีมากกว่าคุณหรือคนที่คุ้มครองคุณมาคนที่ให้กำเนิดคุณมาคุณขอเข้ามาขออภัยคนเหล่านั้นซะไม่ว่าคนคนนั้นเป็นใครนะครับมันสามารถช่วยเหลือคุณมันปลดล็อกได้เอง นะครับโอเคพลังงานประมาณนี้นะครับขอไพ่ ขลังแล้วกันหนึ่งใบ คนกองที่หนึ่งนะ โอเค ขอหนึ่งใบของกองที่หนึ่งครับ คุณได้ไพ่ของการหมดเวลาเนาะเมื่อคุณมาเจอคลิปนี้มันหมดเวลาของการติดพันเหนี่ยวรั้งของการติดคำสัญญาต่างๆนานามันหมดเวลาแล้วมันได้เวลาแห่งการปลดและการเปลี่ยนแล้วนะครับดังนั้นคนกองนี้ไม่เจอกองที่หนึ่งไม่บังเอิญที่คุณมาเจอมันคือไพ่ time is over เวลาของการสิ้นสุดเวลาของการปลดล็อกเวลาของการปลดปล่อยเวลาของการ จบพันธสัญญาต่างๆนานาดังนั้นได้ผลแนะนำอะไรคุณไปลองเอาปรับใช้แล้วลองทำดูนะครับ โอเคพลังงานประมาณนี้นะครับกองที่1สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2หรือ Cat Stay Cat Tarot นะครับขออนุญาตเปิดนะ คนกองนี้นะครับพลังงานคุณตรงกับสิ่งที่คุณเลือกหรือเปล่าแล้วก็คุณติดค้างอะไรแล้วต้องปลดล็อกแบบไหนยังไงชีวิตถึงจะเปลี่ยนและจะดีขึ้นนะครับมาดูกันนะคนกองที่2ขออนุญาตครับ ไปได้นะครับ Page of Cups ว้าว High Priestess 6เหรียญแต่พื้นฐานคนกองนี้ไพ่ดีนะ มีความรู้สึกไม่มีคำพูดนี้ Temperance คนวันนี้พื้นฐานเป็นคนชอบทำบุญอยู่ละนะครับเป็นคนชอบทำบุญแล้วก็เชื่อในเรื่องของบุญกุศลกระแสแห่งบุญด้วยเป็นคนเชื่อเรื่องบุญกุศลแล้วก็แต่เป็นแปลก คนกองนี้เป็นคนที่ทำบุญแต่เหมือนทำบุญแล้วมันไม่ได้บุญ เป็นทำบุญแล้วชีวิตมันไม่ดีขึ้นสักทีอ่ะไพ่มันขึ้นแบบ6เหรียญอ่ะ6เหรียญ Temperance ทำบุญแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีสักทีแล้วก็รอการเปลี่ยนแปลงบางอย่างตลอดเวลาเลยแล้วก็แต่เป็นคนทำบุญแบบอย่างนี้ ความรู้สึกผมนะ สมมติพักเนี้ยช่วงเนี้ยเขาบอกว่าทำบุญแบบได้ดีอ่ะทำตามเขา ทับเนี้ยทำบอกว่าทำบุญแนะนำไหว้นี่ที่คุณก็ทำตามเขาคือทุกอย่างมันไม่ long term มันไม่ได้เป็นการทำด้วยความศรัทธามันเป็นการทำเพื่อกบปมด้อยตัวเองมันเป็นการทำเพื่อล้างความผิดพลาดหรือสิ่งที่ตัวเองยังขาดอยู่อ่ะมันไม่ได้เป็นการทำหรือการบำเพ็ญหรือการให้ด้วยกระแสของความตั้งใจและอยากจะทำเสมอเสมอเป็นนิสัยเป็น hobby แต่เป็นนิสัยอ่ะเข้าใจไหมแต่คุณทำเพราะคุณอยากแก้ปมปัญหาบางอย่างในตัวคุณอ่ะคือถ้าเวลาพลังงานคุณตรงมันมีบางเรื่องในอดีต ของคุณไม่ว่าอดีตชาติหรืออดีตชาตินี้มันมีเรื่องบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่คุณผิดทำผิดแล้วคุณก็จะเป็นปมอยู่ในใจแล้วก็ปิดมันไว้จนถึงปัจจุบันยังไม่สามารถแก้มันได้แล้วคุณแก้ไขมันด้วยการทำบุญสมมตินะ อดีตว่าอดีตชาติหรืออดีตชาตินี้นะคุณเป็นคนที่ทำสมมตินะครับคุณเป็นคนที่ ขโมยเงินคนอื่นเก่งขโมยของเก่งก็ตัวอย่างนะคนตรงนี้นะและคุณอ่ะชาตินี้คุณก็เลยใช้วิธีการแบบที่ผ่านมาขโมยของเก่งก็เลยใช้วิธีการทำบุญให้คนอื่นแทนเพราะอดีตเคยขโมยเขามา เข้าใจปะสมมติว่า อีกพลังงานหนึ่งคือสมมติว่าคุณเป็นคนที่ ยังไงดีอะ เป็นคนฆ่าคนมาเป็นคนฆ่าคนมาฆ่าคนนั้นฆ่าคนนี้มาแล้วหรือรู้สึกฆ่าสัตว์เยอะคุณก็ใช้วิธีการปล่อยสัตว์ คือทำบุญแก้สิ่งที่ตัวเองขาดอะตลอดเวลาเลยมันก็เลยไม่พอดีกันอย่างที่ผมไม่รู้ว่าทำไมนะคือมันทำบุญทำอันนี้แล้วก็เอาอันนี้มาช่วยทำอันนี้แล้วเอาอันนี้มาช่วยแล้วพลังงานของคุณเป็นคนการฉับแพะชนแกะตลอดชีวิตคุณแหละเป็นคนจับอันนี้ชนอันนี้จับไปดำชนไอ้แดงอะไรแบบนี้เพื่อให้ชีวิตมันไปได้มันต้องมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นให้คุณต้องทำอันนี้ทำอันนั้นแบบที่บอกใครไม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณเป็นในพลังงานของคุณนะแล้วก็ แต่ถ้าเกิดคุณมาเจอคลิปนี้ผมมองว่ามันถึงเวลาบางอย่างที่คุณจะได้ปลดล็อกกับพลังงานที่คุณเป็นในปัจจุบันตรงนี้แล้วอะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเปลี่ยนยังไงนะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณนะครับจะมีลัคนาราศีธนูนะครับคนที่เกิดวันจันทร์คนที่เกิดธาตุดินพฤษภกันมังกรเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณจะมีเลข2นะครับ14 10แล้วก็6ประมาณนี้อ่ะมาดูกัน ขออนุญาตดูนะครับว่าคนกองที่2เนี่ยจะสามารถปลดล็อกเปลี่ยนชีวิตต้องทำแบบไหนยังไงไพ่จะบอกอะไรขออนุญาตครับ King of Cup Page of Swords Stray Cat เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ Stray Cat 2ดาบ4เหรียญ King of Cup กับ6ดาบผมกำลังจะหาทางออกนะแต่ผมยังไม่เห็นเลยจริงแป๊บหนึ่งนะ Page of Swords กับ Strength ยา คนกองนี้ไม่ต้องไปหาทำอะไรที่มันยากลำบากที่ไหนยังไงเลยนะเนี่ย Hierophant ขึ้นเนี่ย Hierophant เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คนกองนี้มีของดีบางอย่างอยู่กับตัวอยู่แล้วเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองอยู่ใกล้ชิดติดตัวคุณอยู่แล้วนะ คุณไม่ต้องลำบากตรากตรำไปหากรรมวิธีกลวิธีใดๆที่มันยาก หรือมันต้องลำบากหรือมันต้องพยายามออกไปเพื่อที่จะไปยากอ่ะที่จริงคุณอ่ะมีเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านดีที่อยู่อาศัยดีแล้วก็ขลังอยู่แล้วด้วยในพื้นที่ที่คุณอยู่ Stray Cat ขึ้นกับ Hermit สิ่งที่คุณควรทำคือการสวดมนต์ที่บ้านการถือศีลที่บ้านการทำอะไรก็ได้ที่อยู่ที่บ้านของคุณอ่ะ สวดมนต์จนหลับไปเลยก็ได้ Stray Cat ขึ้นกับ Hermit คือบำเพ็ญภาวนาสวดมนต์ทำสมาธิอยู่ที่บ้าน แล้วมันจะเกิดการปลดล็อกเองผมไม่รู้ว่าทำไม แต่คือไม่ต้อง จริงๆอะไพ่ Hermit เป็นการถือศีลเนาะเป็นการถือศีลปิดวาจาในวันเกิดหรือการทำอะไรที่มันดีๆในวันสำคัญต่างๆนะวันพระอะไรแบบนี้เป็นการถือศีลบำเพ็ญและเป็นความต่างกันไม่ตัวคุณเพราะว่าต่อให้คุณไปขวนขวายหาทิศทางที่อื่นอ่ะมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงมันต้องเริ่มที่ตัวคุณคนคนนี้เริ่มที่ตัวคุณเลยอ่ะ King of Cups ขึ้นกับ Six of Swords เนี่ยเขาบอกว่า คุณไอสิ่งที่คุณเป็นมาหรือสิ่งที่คุณทำมาหรือไอ้กุญแจที่มันล็อกคุณไว้เนี่ย แม่กุญแจตรงนี้มันปลดล็อกได้ไหมคำตอบคือมันจะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อแบบจริงๆไพ่ Hermit กับไพ่ Hierophant เป็นไพ่บวชเนาะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือบวชซะแค่นั้นถ้าหรือบวชไม่ได้ก็อนุโมทนาบุญกับบวชอยากจะเป็นเจ้าภาพบวชซะถึงจะปลดล็อกตรงนั้นได้มันเป็นแบบนั้นนะเนาะแล้วก็เพราะว่าไพ่จริงๆอะไพ่ไม่ได้บอกทางออกที่มันปลดล็อกได้จริงๆเลยอะดังนั้นไอ้สิ่งที่คุณเจออยู่หรือเป็นอยู่ตรงนี้มันอยู่กับคุณใน long term ไม่ต่ำกว่า60หรือ60ไปแล้วอายุ60ไปแล้วอะไรแบบนี้หรือว่าประมาณแบบ มันต้องใช้ระยะเวลาระดับหนึ่งอะกว่าจะปลดล็อกตรงนั้นได้แล้วไพ่ Hermit ขึ้น Stay Cat คือต้องทำดีเสมอๆต้องอยู่ในกระแสแห่งบุญอะไรแบบนี้ตลอดเวลาด้วยมันถึงจะปลดล็อกได้เพราะว่าใต้ชะตาเป็น Hanged Man อยู่เลยดังนั้นมันมีความติดค้างอยู่พอสมควรกว่ามันจะหลุดออกไปได้ดังนั้นคนกองนี้นะครับ ทำตามคำแนะนำในเฟสแรกๆเดี๋ยวมันจะหลุดเองแต่ใช้เวลานะครับ แป๊บนึงนะเหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง9เหรียญ1ดาบ Black Cat ไม่ต้องติดสินบนอะไรอาการขอพรใดๆทั้งสิ้นนะคนกองเนี้ย จริงด้วย เพราะว่าคุณเป็นคนจำไม่ได้ว่าคุณทำอะไรใครไปแล้วคุณติดอะไรใครไปบ้างดังนั้นผมบอกว่า อยู่ในหิ้งพระอยู่ในบ้านของคุณอยู่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธาที่สุด แล้วคุณก็บอกกล่าวว่า ชื่อนามสกุลของคุณเนาะไม่ว่าคุณติดค้างพันธสัญญาใดๆอะไรกับใครในสิ่งที่คุณเคารพนับถือนะครับขออนุญาตปลดล็อกปลดพันธนาการเรื่องคำพูดคำสาบานต่างๆนานาที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการมูหรือการศรัทธาหรือการ ได้อันนี้แล้วจะทำสิ่งนั้นอะไรให้คุณปลดล็อกทุกอย่างหมดเลยในปลดล็อกเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะวงเล็บนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทำให้ตัวคุณปลดล็อกชีวิตได้ ในชีวิตของคุณนะ อ่ะมาดูไพ่ชุดอื่นต่อด้วยกันขอดูไพ่วัจนสุภาษิตหน่อย เพราะว่าคนกองนี้ทิศทางของการหลุดพ้นของคุณจริงๆแล้วว่ามันคือไพ่บวช พราหมณ์บวชพระ อะไรอย่างเงี้ยจะดีที่สุด 100% น่ะดีที่สุดแล้วแต่ 80% คืออนุโมทนาได้แต่ไพ่บวชมันขึ้นเท่านั้นเลยนะครับถึงจะมาปลดล็อกได้ ในทิศทางที่เป็นอยู่ในชีวิตเพราะว่า2ดาบ8ดาบอาการที่คุณเป็นบ่อยๆคือปวดหัวปวดศีรษะปวดตัวอะไรเงี้ยขึ้นบ่อยๆเลย8ดาบ8ดาบขึ้นเยอะมาก ไพ่แรงแป๊บนึงนะ มีไพ่หมาเนี่ยมีหมาห่วงก้างอยู่อะหมายความว่า เจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งที่คุณต้องเจอมันยังปลดล็อกไม่ได้หมายสิ่งงัดหมายสูงแรงบุญในสิ่งที่คุณทำหรือวิบากกรรมที่เขายังจองเวรคุณอยู่มันยังหนักอยู่ เนี่ยติดร่างแหไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะหาทิศทางของการโฟลยากอยู่พอสมควรการปลดล็อกของกองที่หนึ่งก็เลยยากดังนั้นมันต้องเกิดที่ตัวคุณมันต้องเกิดจากการปฏิบัติเกิดจากแรงศรัทธาเกิดจาก คุณไม่ต้องไปมูไปหาอะไรถึงใดคุณเริ่มที่ตัวคุณอ่ะมันต้องปฏิบัติเท่านั้นเลย ถึงจะสามารถหลุดได้กับพันธกรรมพันธะของการติดค้างคนกองที่สองต้องปฏิบัติเท่านั้นเท่านั้นเลยจริงๆถึงจะปลดได้ 100% แต่ถ้าเกิดปลดไม่ได้คือต้องเป็นแบบเนี้ย ใช้ชีวิตอยู่บ้านเหมือนจำศีลน่ะเหมือนแบบวันพระวันโกนอะไรอย่างเงี้ยทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเลยอ่ะเท่านั้นอ่ะ เนี่ยเห็นไหมไพ่ใต้สำรับเป็นแค่เป็นการบนบานศาลกล่าวคุณเหมือนคนก็ไม่ติดพันธะปัญญาการบนบานศาลกล่าวติดไปทั่วแล้วก็ลืมอ่ะ แล้วมันทำให้ชีวิตคุณไปไม่สุด นึกให้ออกนะครับ โอเคมาดูไพ่ขังสักหนึ่งใบ ไพ่ Family นะครับไพ่ครอบครัวนะ ถ้าชุดนี้บอกว่าพื้นฐานของคนกองนี้นะครับถ้าคุณเป็นคนที่มาฟังเลือกกองที่2นะ มันใกล้จะถึงจุดเปลี่ยนของคุณที่คุณสามารถทำได้คำแนะนำอะไรที่ผมพูดไปแล้วถ้าคุณทำได้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนครอบครัวคุณจะเป็นครอบครัวและจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้น นะครับ โอเคพลังงานประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นี้นะครับมาดูกันนะว่าไพ่กองที่3เป็นยังไงนะครับขออนุญาตเปิด พลังงานคุณตรงกับสิ่งที่คุณเลือกหรือเปล่า โอ้ Five of Wands นะฮะตอนนี้ที่คุณมาฟังเนาะมันมีไพ่ของการที่คุณมีปัญหาเกิดขึ้นเนาะในเรื่องของการทำงานหรืออะไรหรือความรักอะไรมันจะมีความสับสนเกิดขึ้นในบ้านในที่อยู่อาศัยในที่ทำงานในความรักที่คุณมีนะครับแล้วก็เกิดความมันเหนื่อยหน่ายเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเกิดขึ้นกับตัวคุณตลอดเวลาเลยมีไพ่เดทด้วย ความรู้สึกคือเวลาคุณจะเริ่มอะไรใหม่ๆหรือจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยช่วงแรกมันจะดีแป๊บนึงแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปไม่ดีเลยทันทีบางครั้งก็เปลี่ยนแล้วจบไปเลยมันเป็นคนที่แบบชีวิตเปลี่ยนแปลงไวจบไปหรือเพิ่งจบหรือเพิ่งเปลี่ยนแปลงมีอะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นที่มันเพิ่งสิ้นสุดมาเร็วๆนี้หลังที่คุณมาก่อนที่มาฟังคลิปนี้นะครับด้วยความทะเลาะเบาะแว้งหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเลยเรื่องที่จะตัดหรือเกิดเปลี่ยนแปลงลงมาเนาะพลังงานชัดถึงการสดของการตายการเปลี่ยนการแยกการจากบางอย่างกระทันหัน และทำให้คุณสับสนอยู่ด้วยถ้าพลังงานตรงในเฟสตรงนี้ลองฟังดูนะครับลัคนาราศีที่มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูลัคนาราศีเมถุนคนที่เกิดวันอังคารนะครับแล้วก็ลัคนาราศีพฤศจิกเลข13 16 4 5 4แล้วก็6นะครับ มาดูกันว่าคนกองนี้ชีวิตเป็นประมาณนี้มันจะเปลี่ยนแปลงบ่อยๆอ่ะชีวิตคนกองนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็จะเปลี่ยนแล้วก็จะเปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหน้ามือเป็นหลังมือเลยเคยเป็นหัวหน้าก็ต้องเป็นลูกน้องเลยชีวิตมันคือขึ้นสุดลงสุด คนคนนี้ขึ้นสุดสุดแล้วก็ลงสุดสุดจริงๆค่าชีวิตเป็นแบบนี้นะครับลองดูว่ามันเป็นเพราะอะไรต้องปลดล็อกอะไร ใครที่ฟังแล้วอยากรู้ว่าเป็นเรื่องของตัวเองหรือเปล่าหรือต้องแก้ไขยังไงมาดูส่วนตัวเอานะ เนี่ย Five of Swords อีกแล้วเมื่อกี้คุณได้5ดาบเมื่อกี้5ไม้นี่5ดาบอีกแล้ว Five of Swords คนเนี้ยคนกองเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นการทรมานสัตว์ ที่ผ่านมาจะเป็นการทรมานสัตว์บางอย่าง เป็นความรู้สึกที่มันเปิดแล้วรู้สึกเลยอะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรแบบนึงนะ เป็นการทรมานกักขังคนกองนี้ทำบุญเกี่ยวกับการ ปลดล็อกบ่อยๆโดยการปล่อยชีวิตสัตว์ปล่อยอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เป็นอิสระ อะไรที่ถูกกักขังอะไรที่มันถูกล็อกถูกปิดถูกกั้นให้คุณทำบ่อยๆกับการปลดปล่อยอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เป็นอิสระและมันจะปลดล็อกชีวิตคุณได้ นะครับวิธีแก้มาเป็นแบบมาเลยอ่ะมาเลยอ่ะเดี๋ยวนะ เจ้ากรรมนายเวรคุณดุด้วย King of Swords ขึ้นกับ Queen of Cup โอ้ Ten of Swords ขึ้นกับ2ดาบ9ถ้วย สิ่งที่ผมแนะนำของคนกองนี้ไปนะครับให้ทำเสมอๆกับการปลดล็อกหรือการช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างอะไรก็แล้วแต่ให้เป็นอิสระนะครับให้มันมีให้มีสิ่งให้สิ่งนั้นมันมีพลังงานที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าไพ่เจ้ากรรมคุณเนาะมันหนักมากเลย King of Swords ขึ้นกับ Queen of Cup เป็นคนคุณเป็นคนที่ทำดีก็ดีสุดเป็นคนที่ทำเลวก็เลวสุดเหมือนกันพูดค่อยพูดตรงๆนะเพราะไพ่มันขึ้นดีกับชั่วคู่กันเลยแล้วมันทำให้ตัวคุณชีวิตมันดิ่งขึ้นลงดิ่งขึ้นลงบ่อยๆอ่ะแล้วแบบ10ดาบขึ้นกับไพ่สองดาบนี่คือให้คนกองนี้ทำบุญกับการปล่อยชีวิตสัตว์วงเล็บสัตว์หรือคนที่ให้เป็นอิสระกับบางสิ่งบางอย่างช่วยเขาเดี๋ยวชีวิตคุณจะเปลี่ยนเอง ผมขออนุญาตเปิดไพ่5ดาบกับ2ไม้หน่อยแป๊บนึงนะ เวลาคุณรับรู้ว่าคุณเห็นปัญหาอะไรใครมาก็แล้วแต่ แป๊บนึง ไพ่เดทมันขึ้นนะอย่าไปยุ่งนะ เวลาคุณรับรู้หรือเห็นปัญหาอย่าเป็นคนที่รู้ปัญหานี้แล้วเอาปัญหานี้ไปบอกคนอื่นเขารู้ว่าใครเป็นอย่างนี้แล้วเอานี้คือเรื่องคำพูดสำคัญมากคำพูดที่ทำให้คนอื่นรู้สึกเสียประโยชน์หรือทำร้ายคนอื่นได้มันจะเป็นสิ่งที่ติดกรรมของคุณในเรื่องของ ชีวิตคุณที่มันดิ่งขึ้นสุดลงสุดที่ผมเปิดเช็คพลังงานอ่ะคุณต้องเปลี่ยนเรื่องนี้ให้ได้อย่าพูดอะไรบางอย่างที่ส่อเสียดหรือทำร้ายคนอื่นซะเลิกคำพูดเหล่านี้เลิกคำสาปแช่งต่างๆนานาแม้กระทั่งคำพูดอะไรที่คุณเคยติดค้างอะไรใครไว้อ่ะให้คุณถอดถอนมันซะ ให้ The Moon ขึ้น3เหรียญ ขึ้น The Sun บางสิ่งบางอย่างที่คุณช่วยเหลืออะไรใครไปอ่ะไม่ต้อง กองนี้แปลกมาก เวลาคุณทำบุญอะไรที่เป็นบุญใหญ่ๆอ่ะ สมมติเป็นบุญที่มันต้องเขียนบนกระเบื้องหรือเขียนอะไรก็แล้วแต่คนกองนี้โดยเฉพาะนะอย่าเขียนชื่อตัวเองลงไปให้เขียนชื่อเจ้ากรรมนายเวรตัวเองไปแทนเขียนว่าเจ้ากรรมนายเวร ของข้าพเจ้าจบอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเขียนชื่อตัวเองลงไปไม่รู้ทำไมนะ Four of Pentacles Queen of Cups King of Swords เพราะเจ้ากรรมนายเวรอยากได้บุญจากคุณไม่ใช่ตัวคุณ Justice 2ดาบ แป๊บนึงนะครับ ไพ่ไปเดิมนะไพ่เลข5ขึ้นเยอะมากคุณเจ้ากรรมนายเวรคุณก็ดูทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายหรือว้าวุ่นได้เนาะเพราะนั้นปลดพันธกรรมครับปลดพันธภาพโดยการที่ทำยังไงก็ได้ให้ตัวคุณที่ผมแนะนำไปแล้วในช่วงแรกๆนะ ช่วยเหลือคนอื่นไปทำดีต่อไปในทิศทางที่ควรจะเป็นและปล่อยชีวิตสัตว์ที่ทนกักขังเยอะๆจะสามารถช่วยปลดล็อกได้จริงๆมาดูไพ่ชุดอื่นกัน ผมไม่รู้ว่าทำไมคนกองที่3ถึงเป็นเรื่องสัตว์ ตาบอดคำช้างนะครับ ไพ่ของน้ำเชื่อมอย่าเอาเรือขวางแล้วก็ไพ่ของลูกไก่ในกำมือเขาบอกว่าไพ่ชุดนี้นะครับบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแม้คุณไม่รู้ว่ามันใช่คุณหรือเปล่านะ แต่คุณรู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีอะไรที่ทำได้ก็ควรทำลูกไก่ในกำมือหมายความว่าเรารู้และเราจัดการทุกอย่างได้ด้วยมือของเราสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ด้วยความคิดการกระทำของคุณดังนั้นเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนความคิดและชีวิตจะเปลี่ยนด้วยนะครับขออีกใบ การเดินทางไพ่ทาเวลขึ้น ชีวิตคุณถ้าคุณมาเจอคลิปนี้มันถึงจุดที่คุณจะต้องเดินทางเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตและที่คุณจะได้ไปต่อบางอย่างในชีวิตดังนั้นปลดล็อกตรงนี้ให้ได้นะครับโอเคพลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการไพ่ของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ